สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่บนสายการบินบางกอกแอร์เวย์ครับบนเครื่องบินครับ ตอนนี้กำลังบินอยู่เลย ตอนนี้อยู่บนความสูงประมาณ สามหมื่นห้าพัน ฟุตถึง ห้าหมื่น ฟุตมั้ง นี่ก็เป็นอาหารว่างนะครับสำหรับเที่ยวบินนี้ น่ากินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราดูข้างนอกกันบ้างเป็นยังไงบ้าง อากาศดีนะ อากาศสวยจังเลยดูตรงนี้หน่อย ก็โอเคเนาะ อยู่ในนี้ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวให้ดูภายในเครื่องเป็นยังไงบ้าง วันนี้จะจะดีหน่อย เพราะได้นั่ง First Class อันนี้ก็ชั้นธุรกิจนะครับ First Class ประมาณนั้น ไปแล้ว กินข้าวก่อน บ๊ายบาย